ไม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก
ที่แรกคิดคิด
ห้าล้านร้อย
นะคะ
หมดหลายตังค์นะน่าจะหมดหลายตังค์
ว่าสั่น
นี่
เพราะว่าเครื่องมัน
วันนี้นะคะ
จมน้ำ
ตาเอารถไถมาแล้วนะคะ
รถไถจมน้ำเนาะ
รถไถ
ครับผม
ว่ารถไถตกน้ำบ่ได้เด้ รถไถจอดอยู่ซื่อๆแล้วมันบ่ได้ตกน้ำ
ฝนตก
น้ำท่วมรถไถซื่อๆ
น้ำหมด
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดเด Story นะผมก็เพิ่งมาดู
<laughs> นี่
อ่าน้าแตนะครับกำลังทำ หมูลงโอ่ง ที่เขาเรียกว่าเป็น signature ของบ้านกกอก
ใกล้จะสุกหมดแล้วนะเนี่ยใกล้จะสุกหมดแล้วใช่ไหมตาใส่
นะครับ โอ้โห
แต่หน้าตายเช็คดู
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สุกหมดแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้ว
นี่
นี่นะแต่ถ้าจะใส่สุกเร็วมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าหนูหนูลงเยอะ
ตัวนั้นมันสุกแล้วแต่มันไหม้
หนูลึกกว่าเตา ตรงท้ายๆมันจะไม่ค่อยสุก สุกก็คือจะช้ากว่ากว่า ที่ไอ้นี่มัน ใส่แบบนี้เลยนี่จะจะสุกเร็ว
จะให้สุกไม่สุกให้น้าตายดูให้ อันนี้สุกไหมตาย
นั่นแหละ
อันนี้สุกไหมสุกหรือยัง
เดี๋ยว
โอ้เงียบ
ต้องดูกลับด้าน
ถ้าไม่ใส่
ตรงเนี้ยยังอีเออเออด้านนี้อีก
รายการ
กลับด้าน
อีกที
แล้ว
กลับด้านเนาะ
กลับด้านอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวให้
นี่ โอ้โห
แต่อันนี้ไม่ ย่างแบบนี้มันมันมันจะหนังกรอบนะ แต่อันนี้ไฟแรงไฟแรง ไฟแรงอยู่ นี่ไฟแรง
ได้
แต่ถ้าไฟอ่อนๆนี่หนังกรอบ
บ่ไฟแรง
มันจะค่อยๆค่อยๆสุก
บ่ไฟแรงยังไงเนาะย่านมันขับ
ไม่
แต่ว่ากลัว
ถ้าถ้าไฟถ้าไฟแรงอย่างนี้ก็ก็ได้ แต่เอาเอาขึ้นมาอีกตรง ตรงขามันสีบอนมันสีซุกซ่าน่ะนะ
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
เออมันสีซุกซ่า
ก็เพาะได้เพียงเลย
มันสีรุด
แล้วเรานี้เคยเคยแบบ เหมือนหมูทะอบน้ำผึ้งอะไรเงี้ยเราทานน้ำผึ้งได้ไหมหรือว่ายังไง
ได้แล้วแต่ใครชอบได้ได้
เคยเคย อ๋อ
ได้หมด
เคยเห็นบาง
แต่ก่อนอันอันอันโอ๊ตสมุนไพรแต่ก่อน
ฮักลงเลยบอกแต่ฮักงัดลง
อ๋อ
งัดลงเออเสือปลาโอ่งเสือปลาโอ่งเลย
เดี๋ยวนี้มันแซ่บก็หมู่บ้านบ่หยังพ่อหนูสดๆบ่ได้แช่ตู้
ครับ
หมู่บ้านหนูแช่ตู้มื้อนี้มื้อนี้สดๆเลย
ครับ
อืม
มันสิแซ่บกว่ากัน
อันนี้คือเสร็จไปแล้วประมาณแปดตัว
ประมาณแปดตัวเนี่ยมันจะสุก
ยัง นี่น่าจะ
ลุกหน่อยไหม
ยังยังไม่สุก ถ้า
หอมนะหอมเหรอ
ต้องให้เชฟเสริมทำนี่ได้การเลย จะละเอียด
เออใจเย็น
นะเสริมจะทำละเอียดใจเย็น
ใส่ตะเกาเฮาใส่น่ะเนาะสมุนไพร เอาขมิ้นเอาหยังใส่น่ะหอม
บางคนก็ไม่ชอบเครื่องเยอะ
อ่า
บางคนเขาไม่ชอบเครื่องเยอะเขาก็ เราก็คือถอยจาก พริกไทยถอยเครื่องลงมานิดนึง เพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบ แต่บางคนเขาก็ชอบ
ครับ โรยเกลืออย่างเดียวก็ได้ไหมก็ได้แล้วแต่
ได้ได้ถ้าสดใหม่แบบนี้โรยเกลืออย่างเดียวได้
น้ำมันน้ำมันชอบน้ำมันชอบโรยเกลือ
อ่า
ไฟใหม่
แต่พี่ชายเขาไอโอม
ไฟใหม่ก็แต่
อืม ยัง
โอมนี่แล้วแต่คิดยังไงอะไรก็ได้
อืม
ไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม
หน้าซอยเด้อ
นี่
ไปดำหน้าซอยเด้อ
เดี๋ยวขอคลิปตาชาญนะ
ขออนุญาตตาชาญ นะครับ
ไป
มือไหนครับ
ยัง
มือไหน
ยังยังพอให้มีมือหาแต่หาได้สอมรถไถมา
อืม
เอารถไถมาว่างานท่านแล้ว
มีการมาลุมตาชาญถึงบ้าน
แล้วที่บอกอยู่
ครับ
บอก บอกอันกำลังผู้บ่าวหนุ่มๆนี่ล่ะไปไถหน้าซอย
จัดไป ตาจัดไปครับผมมาเสาร์อาทิตย์ ลงเสาร์อาทิตย์
เออ ละ จ้างคนมานั่งโอ้ แต่ว่าหานั่นบ่ได้เนาะ ไอ้เพิ่นหามาทางอุดรบ่เนาะ
จะไง หลายไฮอยู่บ่ครับ
ฮะ
หลายไฮอยู่บ่
หลาย
โอ้อ๋อนี่ว่าเฮ็ดดิบๆเลยป่ะครับ
ข้างอะไร เออ
อ้าวบุกตาชาญนะคะ
ว่าถ้าเร่งเอาอย่าข้าวเดียวได้เนาะ
บุกตาชาญถึงบ้าน
ข้าวเดียวละ
ว่าไม่ ว่าไม่ก็สิไม่เด้เนาะ
ไม่
อืม
ค่ะเสาร์อาทิตย์ป้าใหม่
เขาเขาเขาไปสอนกันสอนอยู่ลูกโน่นเขายังไปเนาะอันนี้เอาไปลงตมดังหน้า
ว่าไม่เสาร์อาทิตย์
หน้าซอยตาซ่านกว่าบาท
มีกายนักข่าวไอ้กิ
ผู้ใดเนาะน่ะ
เอา เอาไปเบิร์ดเลย อายุรูไปเลย
ได้คอนเทนต์ด้วยเนาะ
เจ้า เจ้าก็หาเจ้าก็หาผู้สาวมานั่งเลยผู้สาวไทยเจ้าก็ลงมาไถหน้าซอยถอย
อ่า ขากล้องครับ
นะ
ขากล้อง
เออหาตากล้องมาเลยเจ้า
ขากล้องขากล้อง
บอ
ขากล้องตั้งนะ
โอ้เจ้าต้องหาผู้จับขากล้อง
โอ้แต่
โอ้ย
แต่ชาญแซวแล้วนะครับ
เออปล่อยเขาเพื่อนเอ้ยเอาแต่พ่วงโลไปทับเขา
บุกตาชาญนะ ยูทูบเบอร์บุกบ้านตาชาญ
โอ
โดนอีก้แล้วโดนอีกแล้ว
ไม่ธรรมดา
ยูทูบเบอร์บุกบ้านตาชาญเลยนะคะเนี่ย
ธรรมดาเราคนรอยังดอก
ไม่หล่อสู้พี่หนึ่งไม่ได้ครับ
โอ้ยกับพี่เมีย
โอ้พี่ยังไม่ได้เลย
รุ่นรอ
คนละเบอร์แล้ว
แต่แต่นะ
โอ้ไม่รอไม่รอลูกชายตาไม่รอแล้ว
นะแต่หล่อนะ
ไม่
ไม่รอแล้ว
นาแต่เขามีฉายาแล้วช่วงนี้ สามีแห่งชาติ
อ่า
เออเห็นแต่คนนี่เมียนหน้ากันเลยนะ
เอ อ
มีมี
ไม่ก็ดีละขวัญใจเราไม่ห่างไม่หมายเนาะ
มีคนมีคนเม้นมา
อ้าว
เออก็ดีมันก็ม่วนไปม่วนไปเป็นไงเนาะ
สนุกสนุก นาแต่ก็สนุกสนุกกับเอฟซี
เดี๋ยวขอไปเรื่องไปดูข้าวก่อนเดี๋ยวมันจะล้นลงดีล้นขอบหน้าได้เลย
อ่า
อืม
ไปดูน้ำตาไป
อันนี้นะแต่คือ
นี่
ทำแบบกระทันหันเนาะ
มันนั่น เหล็กย่างมันลงต่ำเพราะว่าเตามันสูง
เตา เตามันสูง
อ๋อ
คือแต่ก่อนก็ย่างย่างเตาไว้ย่างตัวหนึ่งสองตัวไว้ให้ไว้กินแต่ว่ามีคนสั่งมัน
ครับ
เตามันสูงทีนี้เราต้องเอาเหล็กก่อดึงขึ้นให้มันสูงให้มันโดนความร้อนมันจะได้สุกทั่วๆกันนะครับ
ครับ
เตาเตาแต่ก่อนมันมันเตี้ยกว่านี้
ไม่งั้น ไม่งั้น ไม่งั้นเวลามันจะ error แล้วไม่งั้นคนที่รอทานมันจะ หงุดหงิดแล้ว อ๋อน้ำปลาส้มเหมย
มาอยู่ทางนี้โอ้ยมันเพิ่นสิเวียนหัวอยู่ เอฟซีเพิ่นถาเบิ่งกับสิเวียนหัวอยู่
มาดูนะแต่ครับแต่เออ
ก็เริ่มแล้วยาย เริ่มมีความสุขขึ้นมานิดนึงแล้ว เอาเอาเออ ไม่
ไปเนี่ยไปเนี่ยนี่
อันนี้กิน
เดี๋ยวใส่กล่อง ใส่ใส่กล่องเดี๋ยวเจอ อืมทำฉุกเฉินนะคะนี่คือทำฉุกเฉิน
ใส่กรอก นี่ทำฉุกเฉินนะ
ธรรมดามันจะมีแบบอีกอีก เตามันจะพอดีเลยกับ
แม่ผู้ใหญ่แม่พี
กับเหล็กย่าง
หอมเนาะ
นี่จะก่อให้ให้มัน ดูสูงขึ้นเราไม่
เหล็กฉุกเฉิน
เหล็กฉุกเฉินนั่นเนี่ย
เหล็กย่างฉุกเฉิน
เขาเอื้น เขาเอื้นบ่
แมนธรรมดาเตาเตาเตาอบโอ่งมันสิเตี้ยกว่านี้อยู่
เดี๋ยวนั้นจะ
มื้อนี้มันเตาสูง
ต้องเตาน้อยเนาะคือเตาเนื้อย่างนี่บ่
เตาเตาใหญ่อยู่แต่ว่ามันหังสูงไอเตาใหญ่อยู่แต่ว่ามันหังเตี้ยกว่านี้
ทรงมันคือสีใหม่เนาะบ่ใหม่บ่ มันเข้มๆไหม
มันจะเป็นกรอบ
อันนี้อันนี้อันนี้มันสีเข้มเพราะว่ามันเป็น
มันเป็นมันเป็นตับ มันเป็นตับ
เราใส่ไอ้ไอ้พริกไอ้นั่น
นี่ครับดูในโอ่งนะครับในโอ่ง
พริก พริกไทย
อ๋อเคยกินข้าว
ใส่พริกไทยบ่บ่มื้อนี้
ไอ้พริกอะไรนะนะฮะ
ไอหอม
เอานี่ออเดอร์ขึ้น เอานี่
เอาอธิบายนะครับ
ไอ บางคนเขาก็จะชอบ พริกแกงเยอะบางคนก็เครื่องเครื่องเครื่องเยอะบางคนเขาก็จะไม่ชอบเครื่องเยอะเพราะว่ามันจะมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เครื่องเครื่องนะอ่าเครื่อง
อาจจะสุกแล้วนะเนี่ย
เราก็ไม่ใส่เยอะ
ผมก็รอ รอรอบสุดท้าย
อืมรอบสุดท้ายนะครับ
ๆแล้วแต่ทำทำหมูอบโอ่งนี่มากี่ปี
สองสามปีแล้ว
ทำเรื่อยๆแล้วแต่มีออเดอร์
เป็นนั้น ก็
เคยไปขายตามงานด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปขายงานงานอะไรนะที่จังหวัด
อยู่อยู่จังหวัด
กาชาดเหรอ
รองผู้ว่ามาชิมอยู่นะ
ไม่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 ใช่กาชาดมันเป็นงานอะไร
เป็นงาน จัดนิทรรศการอ่าโชว์สินค้าแต่ละตำบลนะครับ
เกี่ยวกับเกษต รเกษตร
อ่า
อ๋อหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
อ่าประมาณนั้นอยู่เขาให้เอาไปโชว์ ถือว่าเป็น
น่าจะครบรอครบอะไรของจังหวัดนี่แหละ ครบอายุอายุของจังหวัด
ถือว่าตอนนั้นไปก็ถือว่าเป็นของแปลก เป็นที่ฮือฮาเพราะว่าไม่มีใครเขา นั่นนะครับ
ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
อันนี้มันมันจะสุกแล้วใช่ไหมตายเนี่ย ตาย
น้าต่ายกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ผมว่ามันสุกแล้วนะ
ซุกไว้
ยังใช่ไหม